สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ มื้อนี้นะครับช่วงแลงๆนะครับพี่น้องพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งกล้านะครับ อัปเดตนะครับกล้านี่เป็นกล้าข้าวกขสิบสองนะครับ จะได้หลกมื้ออื่นนะครับเพราะว่า ของผมดำไปก็จะเป็นข้าว ข้าวดอนะครับข้าวดอดำก่อนนะครับ แล้วก็จะลงกลางทุ่งพาพี่น้องมามื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับช่วงค่ำๆนะครับเสียงแมงอีฮ้องพี่น้อง บรรยากาศนะครับยามไร่ยามนาช่วงนี้ พายุก็ยังบ่ทันได้ออกนะครับพายุก็ยัง เข้าอยู่นะครับเข้าทางผมน่าจะเกือบ เกือบอาทิตย์แล้วนะครับยังบ่ออกเลยครับเนี่ย มื้อแลงก็ตั้งเค้ามาอีกแล้วนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ ประมาณจัก จักโมงแล้วบ่หกโมงแล้วบ่ ก็ดำแล้วไปสามสี่ไร่นะครับช่วงนี้ผมก็บ่ค่อยมีเวลา อัปเดตนะครับมันสำปะหลังปานใดนะครับพี่น้องเพราะคายาก มันบ่ได้ยากหรอกครับมันก็เป็นนำเราบ่ค่อยอยาก ถ่ายอยากลงนี่นะครับมันก็เลยเป็น จั่งใดบุนี่ นี่นะครับ ช่วงนี้ก็เฮ็ดนาพี่น้องปีนี้ปีนี้ดำเอานะครับดำเอากับ กับผายเอาเทิงๆนะครับปีที่แล้วหยอดบ่ได้บ่ได้ผลนะครับบ่ได้ผล ปีนี้ก็เลยต้อง ดำนะครับต้องดำเอา ก็ เดี๋ยวจะได้มาอัปเดตสู่พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับข้าวดำเป็นจั่งใด ตกกล้าข้าวนี่ก็สามตานะครับ บรรยากาศยามแลงๆนะครับเสียงแมงอีฮ้องม่วนๆนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งกล้าเขียวๆนะครับก็จะลงหลกกันมื้ออื่นนะครับ ตอนผมถ่ายตอนนี้อยู่นำผมนี่ก็มืดครึ้มแล้วนะครับแต่ว่าผ่านเลนส์กล้องไปนี่อาจจะ แจ้งแหน่จักหน่อยนะครับ ไร่นี่ก็ดำแล้วมื้อนี้นะครับบ่ได้อัปเดตการดำปานใดเพราะว่าก็ หายากหาหยังนะครับ นี่นะครับไร่ทางนั้นนะครับก็ แล้วไปแล้วนะครับของนี่ของผมก็ทางนี้ก็ยังบ่แล้วนะครับเหลือสี่ไร่ใหญ่ พาพี่น้องมาเบิ่ง บรรยากาศยามแลงๆนะครับ คาดว่ามื้อนี้ก็น่าจะบ่พลาดอีกนะครับฝนนี่ ฟังเสียงเขียดฮ้องม่วนๆนะครับ กล้าสามตานะครับหลกไปได้ครึ่งตาก็เหลือสองตานี้นะครับ นี่นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อแลงนะครับเสียงเขียดฮ้อง เอาท้ายนี้บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องก็ขอฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์ผมแหน่ก็แล้วกันนะครับ ท้ายนี้บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ